ตอนนี้ก็ถอดมอเตอร์โบโบ Nissan Almera นะครับเป็นอเมร่าที่กล่องนี้ถอดมาแล้วถอดกล่องนี้ออกก่อน นะครับกล่องนี้ตรงนี้ถอดไว้แล้วนะครับ เบอร์12 2ตัวตอนนี้กำลังถอดพวงมาลัยอยู่ ตอนนี้กำลังถอดพวงมาลัยอยู่นะครับตอนนี้ มอเตอร์โบโบเสียนะครับอเมร่า ตอนนี้กำลังถอดพวงมาลัยอยู่นะครับถอดพวงมาลัยอยู่ ตอนนี้ก็ถอดพวงมาลัยอยู่
ยากเย็นนะมัน ยากเย็นนึกว่าเนี่ย
นี่ก็ถอดยากนิดนึง
ติดแจ็ค
ใช้เวลาหน่อยรุ่นนี้ เพราะมอเตอร์มันอยู่ด้านใน นิสสันทำรถ ออกมาแปลกๆมอเตอร์โบโบถอดยาก เอาฝังไว้ด้านใน มีการซ่อมลำบากยากขึ้น พวงมาลัยก็มีน็อตยึด3ตัวครับ ข้างบน2ข้างล่าง1ข้างล่างมันตัวร้อย ยาวข้างบนนี่เป็น
เดี๋ยวก่อนนะบ้า
ตอนนี้ก็ห้อยพวงมาลัยแล้วครับห้อยพวงมาลัยมาแล้วข้างในนู่น ข้างในนู่นก็
แน่นเลยนะ แข็งนะ
มอเตอร์อยู่ข้างในนู่นนะครับเอามอเตอร์ออกไปแล้ว เอามอเตอร์ออกไปแล้วนะครับมอเตอร์ออกไปแล้วนะครับอเมร่าก็ถอดแค่นี้แหละแค่นี้แหละ ครับ มอเตอร์ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วครับตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ของใหม่ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวใส่ไปในรูนู้นนะครับ ของใหม่ใส่ไปแล้วครับ กำลังใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ
ติดนิดเดียว
อาจจะยากหน่อยนึง ใส่เข้าใหม่ไป
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเร็วผิดปกติอ่ะ
อ๋อครับถอดตัวนี้ใหม่
ตอนนี้ใส่มอเตอร์เข้าไปอยู่นะครับตอนนี้มาใส่มอเตอร์อยู่ใส่ยากนิดนึงเพราะมันจะมีเหลี่ยมนิดเดียว เหลี่ยมมันเหลี่ยมนิดหน่อย เป็นอเมร่านะครับอเมร่า จะมีเหลี่ยมอยู่นิดนึง
ก็ดีป่ะ
มอเตอร์ใส่เข้าไปเข้าที่แล้วครับมอเตอร์ อันนี้ก็ใส่ สายไฟนะครับ ข้างในจะหายไปเห็นมันก็คนก็ทำอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ก็ทำตรงนี้ ใส่แจ็คเสียบสายนะครับสายอยู่ ยึดล็อตนะ อันนี้ก็ประกอบกลับแล้วนะครับประกอบกลับแล้ว ประกอบกลับมาแล้วนะครับ ในเริ่มประกอบกลับแล้วครับ
มันออกเลย
มอเตอร์ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับใส่พวงมาลัยเข้าที่ ใส่พวงมาลัยเข้าที่
เฮ้ย บ้าป่ะ
ตัวนี้ใส่กล่อง ควบคุมพวงมาลัยตัวนี้กล่องพวงมาลัยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล่อง ควบคุมพวงมาลัยนะตัวนี้ ถอดออกมันจะได้ กว้างหน่อย ตรงนี้ถอดออกมันก็จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นข้างในมัน กว้างขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เพราะที่ข้างในมันแคบมากนะครับ
เสียบได้เลยเสียบได้ป่ะ
นี่ก็จะเสียบสายไฟนะครับ
เสียบยังฝาเข้ายัง เข้านะ ครบแล้วใช่ไหม
นี่นะครับก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับมอเตอร์อยู่ข้างในนู่นนะครับมอเตอร์อยู่ข้างในนู่น นะครับมอเตอร์ก็เห็นไหม มันอยู่ข้างในมากนะครับตัวนี้คนเข้าไม่ได้มือเข้าได้อย่างเดียวนะครับตัวนี้ ตัวนี้โอเคเสียบประกอบเรียบร้อยนะครับ เราก็ถอดแบตเตอรี่ด้วยนะครับถอดแบตเตอรี่ด้วยเพื่อความปลอดภัย ครับ มาดูด้านนี้ด้านที่เราอีกทีครับตัวนี้ อยู่ข้างในนู่นนะครับ ข้างในนู่นมอเตอร์อยู่ข้างในนู่น มอเตอร์อยู่ข้างในนู่นนะ ไม่ใส่มิเตอร์ มอเตอร์อยู่ข้างในนู่นนะครับขนาดเข้ามาหานี่ยังมองเห็นอยู่ข้างในนู่นนะครับเปลี่ยนมอเตอร์มาแล้วโอเคนะครับทีนี้กลับเรียบร้อย